สวัสดีครับ พบกับผมมาแกะ <laughs> มาเกา สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Finger Style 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 เหงาเหงาอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กับกีตาร์หรืออยู่กับเพื่อนก็ลองมาแกะมาเกาด้วยกันเลยนะครับ นี่ก็ยังไม่เป็นเพลงอะไรหรอก แต่ว่าเรียกว่า มีนะครับ คำถามกันมานะครับ ผมว่า คอร์ดทาบเนี่ยมันบางทีมัน กดยากนะครับ บางทีมันก็เมื่อยนิ้วเจ็บนิ้วโอ้ยอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเราก็อาจจะต้องเจอนะไม่ต้องกลัวนะครับผม บางทีก็อาจจะต้องความอดทนมันขมขื่นแต่ผลของมันหวานชื่นเสมอปราชญ์ท่านกล่าวไว้ นะครับผม อ่ะเลี่ยงคอร์ดทาบได้คอร์ดเท่เป็นอย่างไรมาดูกันเลยนะครับผม มาอยู่ในคีย์ E แล้วกันนะครับผมนะ แล้วผมจะเติมให้ตามสเกล E ไปเลยนะครับผม อ่ะคอร์ดที่ 1 E นะครับเป็น major นะคอร์ดที่2มาเจอทาบแล้วเอาละสิทาบไปก่อนทาบไปก่อน F sharp minor นะครับเป็น minor นะคอร์ด2คอร์ด3คอร์ด3เป็น minor เช่นกันก็คือ G sharp minor คอร์ดที่4 A major นะครับคอร์ด4 5 B major นะ major นะครับผม คอร์ดที่6เป็น minor นะครับผม นะครับ C sharp minor นะครับผมนะ คอร์ดที่7เป็น dim แล้วกัน รูปนี้เลยนะครับผมเป็น E dim E flat dim นะครับผมนะ นั่นแหละ มาดูกันเลย แล้วทีเนี้ยโหเจอทาบเยอะมากเลยเจอทาบเยอะมากเลยโอ้โหรู้สึก เฮ้มันยังไงดีเนี่ย จะแก้ปัญหาอย่างไรอ่ะ มา คอร์ดที่ 1 E ไม่มีทาบมาคอร์ดที่ 2 F sharp minor เอาละทีนี้ มาแบบไม่ต้องทาบอ่ะเมื่อจับ E อยู่นะครับผม ทีนี้นิ้วก้อยนิ้วนางรอเลยแล้วก็มากดที่นะครับ สาย2สาย3นะครับ ช่อง2นะครับ2 3 4นะช่อง2นี่นะครับผมเห็นไหมครับผมนะ เรียงเลยนะครับนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนะครับผม นะครับแล้วก็นิ้วชี้มากดที่สาย6ช่อง2นะครับผม นะครับผม เห็นไหม เนี่ยก็จะเป็น น่ะดีดลงไปโดนสาย1เลย เป็น F sharp minor 7 แล้วนะเห็นไหมจาก เป็น F sharp minor ธรรมดาเป็นได้7มาละได้ตัว E มาละ เห็นไหมครับ สาย1กับสาย4เหมือนกันนะแล้วก็ทีเนี้ยอย่าให้ไปโดนสาย5โดนอยู่แต่ว่า ในการมิ้วสาย5เราใช้นิ้วชี้นะครับนะ ท้องแขนไม่ใช่ท้องแขนท้องนิ้ว ไอตรงนิ้วชี้เนี่ยที่เรากด สาย6เนี่ยมาแตะนิดนึงนะครับสาย5ให้มันเป็นเสียงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม ได้คอร์ดเท่แล้วนะอ้าวทีนี้เลื่อนไปเลยช่อง4นะครับจากที่เราเป็นG sharp minor แล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้โห สวยงามสวยงามนะครับก็เป็นG sharp minor 13โอ้โห นะเราจะขนาดนั้นอ่ะก็มีทั้ง โน้ตที่ ตัวที่6และตัวที่7นะครับเป็น G sharp minor 13แล้วกัน นะครับผมเห็นไหม ได้คอร์ดเท่แล้วนะได้คอร์ดเท่แล้วนะ เลยคนจะ มันก็อยู่ใน G sharp minor เหมือนเดิมนะครับนะ2แล้วมา ต่อไป A นะครับ A ถ้าเราจับทาบ นะครับถ้าเราไม่ทาบล่ะ โอ้โห ล่องลอย ได้ตัว นายด้วยนะครับคือตัว B นะครับผมนะ เห็นไหมครับผม เนี่ยก็เป็น A9 ที่เป็นรูปนี้ ปกติจะเป็นเราจับรูปนี้ใช่ไหมครับ หรือจะเรียก A sus 2อะไรก็แล้วแต่นะครับผมเห็นไหมครับ เนี่ย แต่พอเรามาจับงี้ เห็นไหม เห็นไหมโน้ตก็ยังอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้คือ โน้ต A นะครับที่เป็น C sharp เห็นไหมครับ มา เห็นไหม ได้ จากคอร์ดทาบได้คอร์ดเท่ ต่อมาเป็นอะไรล่ะคอร์ดที่4ไปแล้วใช่ไหมครับผมนะคอร์ดที่4ไปแล้วแล้วก็เป็น major นะครับเนี่ยเป็นหรือเราจะจับรูปนี้ก็ได้นะครับแค่ สาย3กับสาย4ช่อง2ได้2แบบเลย คอร์ดต่อไปเป็น B โอ้โหเจอทาบอีกแล้วฮะ เจอทาบอีกแล้ว ถ้าไม่ทาบหรือถ้าทาบก็นะครับผมโอ้โหกดติดเหมือนกันนะเนี่ยยิ่งกีตาร์ แข็งๆไม่ได้ set up เนี่ยโอ้ นะครับผม นะครับ touching สูงไปนิดนึงก็จะ กดยากทีเนี้ยพอเรา มาปรับเป็นอย่างนี้ก็กดที่สาย5ช่อง2นะครับผมนะแล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วนางนะครับกดที่สาย4กับสาย3นะครับผม นะก็ดีดไปเลยสาย4สาย3ช่อง4ลงไปเลยเห็นไหมครับผม นะครับง่าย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 เป็น B นี่ B major นะครับผม ต่อไปเป็น C sharp minor 7เลื่อนมาเลยรูปเหมือนกันเลยรูปนิ้วเหมือนกันเลยนะครับผม นะเหมือน B เลยนะครับเหมือน B เลยเหมือน B major เลยแล้วก็เลื่อนมานะครับ อีกเสียงหนึ่งนะครับผมก็คือสาย5ช่อง4นะครับ เห็นไหมนี่ชี้มาเลยนะครับผม เบส C sharp นะครับผมนะแล้วก็นิ้วนางกับนิ้วก้อยเห็นไหมครับสาย3สาย4นะครับช่อง6นะครับ นะเนี่ย เลี่ยงจากคอร์ดทาบได้คอร์ดเท่คอร์ดหนึ่ง แล้วก็ต่อไปก็ อันนี้ไม่ต้องเลี่ยงแล้วอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับผม นะครับคอร์ด dim นะครับ E dim ก็จับรูปนี้เลยนะครับไขว้อย่างนี้เลยนะครับ ครับนั่นก็เป็นเรียกว่าเลี่ยงคอร์ดทาบได้คอร์ดเท่นะครับลองปรับไปใช้กันดูนะครับผมสมมติเราถ้าเราเล่นอยู่ในคีย์ D นะครับผมคีย์ D ก็ F sharp ก็ D สมมติเล่น D แล้วก็ F sharp แล้วก็ G A D ก็ไปใช้กันได้ก็ไปใช้กันได้นะครับแต่ก็ บางคอร์ดนะครับที่อยู่ใน อีกคอร์ดอีกคีย์เนี่ยบางทีก็อาจจะใช้ไม่ได้นะบางทีก็อาจจะใช้ไม่ได้ก็ต้องลองไปดูนะครับว่ามันอยู่ใน สเกลนั้นหรือว่าในคีย์นั้นหรือเปล่าหรือเป็นคอร์ดที่เอาออกไป อย่างไรนะครับผมก็ลองไปดูนะครับผมนะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมดนตรีมีจินตนาการนะครับผมขอให้มีความสุขสนุกกับการเล่นดนตรีสวัสดีครับ